ครับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ ที่รับชมช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้นะครับก็ผมก็นำ พระเนื้อดินนะฮะเป็นพระกรุวัดนางพญานะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นนางพญา อกนูนใหญ่นะฮะพิมพ์อกนูนนะฮะ พระนางพญานี่ กรุวัดนางพญานะครับ มีอยู่หลากหลายแม่พิมพ์มีเยอะนะครับค้นพบเยอะเป็นจำนวนมากค้นพบเยอะมาก แล้วก็มีเป็นจำนวนมากมีหลากหลายแม่พิมพ์นะครับอกนูนเล็กอกนูนใหญ่นะครับเพื่อนๆพิมพ์นี้ก็เป็นหนึ่งใน อีกหนึ่ง แม่พิมพ์นะครับของกรุวัดนางพญานะครับเป็นพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับเพื่อนๆขนาดขององค์พระก็จะใหญ่กว่า พิมพ์เข่าโค้งและพิมพ์เข่าตรงนะครับ จะใหญ่กว่าลักษณะที่เรียกพิมพ์อกนูนก็บริเวณหน้าอกนะเนี่ยจะนูน ใหญ่นะ พุทธศิลป์ก็เลยตั้งชื่อเป็น นางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่นะครับ เป็นพระที่มีธรรมชาติความเก่าครบถ้วนและดูง่ายด้วยนะครับองค์นี้ สีสันวรรณะนะครับก็มีอยู่หลากหลายสีสันวรรณะแต่ส่วนมากที่พบเจอกันเยอะๆก็เป็นวรรณะสีแดงนะครับพิมพ์อกนูนเนี่ย เนื้อสีแดงพบเยอะมากนั่นแต่ สีออกน้ำตาลน้ำว่านอย่างนี้นะ ถือว่าพบเจอได้น้อยนะครับเนื้อแบบนี้หายากนะครับ ผมก็มีอกนูนอยู่หนึ่งองค์นะครับเนี่ย วันนี้ก็นำมาเพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาไปด้วยกันนะครับว่าธรรมชาติพระกรุนะครับที่มีอายุการสร้างเนี่ยนับสี่ร้อยกว่าปีกับห้าร้อยปีนะครับ เป็นพระที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นพระที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา การขุดพบครั้งแรกก็ตามประวัติที่ได้บันทึกเอาไว้นะครับ ตอนที่เสด็จพ่อรห้านะฮะเสด็จเยือนเมืองพิษณุโลกนะครับชาวบ้านและ พระในวัดนะครับ ช่วยกันทำศาลานะฮะต้อนรับนะครับที่บริเวณลานหน้าวัด เมื่อขุดลงไปในดินก็ได้พบเจอกับ กรุไหพระนะครับที่ฝังอยู่เป็นจำนวนมาก มีทั้ง พระ ต่างๆอีกเยอะแยะนะครับ ที่ขุดพบเนี่ย เมื่อเสด็จพ่อรห้าท่านเสด็จมานะครับก็ได้นำถวายแด่พระองค์นะฮะแล้วก็พระองค์ก็ได้แจกจ่ายแก่ข้าราชบริพารนะครับ และที่เหลือทางวัดก็เก็บเอาไว้แล้วก็ บรรจุกุเอาไว้นะฮะแล้วก็ เสด็จพ่อรห้าท่านได้นำมาบรรจุกุไว้ที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับแล้วก็แจกจ่ายแก่ประชาชนทั่วไปนะครับ <coughs> มันจึงไม่แปลกนะครับที่ ในกรุงเทพมหานครจะพบพระสมเด็จนางพญาเยอะนะครับ พิมพ์นี้ก็อีกหนึ่งพิมพ์นะครับเพื่อนเป็นธรรมชาติพระแท้ที่ดูง่ายนะครับมาดูกันนะครับ ว่าธรรมชาติของพระ ที่มีอายุการสร้างสี่ร้อยกว่าปีนี่ธรรมชาติในองค์พระมีอะไรบ้างนะครับที่เราจะได้พิจารณากันนะครับ เพื่อนดูนะ ชั้นด้านบนเห็นไหมเป็นชั้นอะไรครับเป็นชั้นน้ำมันกับน้ำว่านที่งอกนะครับ งอกมาอยู่บนผิวเนื้อ <coughs> เพื่อนดูนะ พระองค์นี้กว่าจะตกทอดมาถึงเรานะก็ค้นพบมาตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะผ่านสภาพการล้างการใช้การทำความสะอาดมา เยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆ อ่าเป็นพระที่ดูง่ายเป็นพระเนื้อดินดิบนะครับ เพื่อนๆดูชั้นน้ำมันอย่างที่ผมเคยกล่าวตลอดนะ ชั้นน้ำมันชั้นน้ำว่านเนี่ย ลักษณะการงอกที่ซับซ้อน อ่าเมื่อน้ำมันน้ำว่านเนี่ยงอกทับถมอยู่บนผิวเนื้อจะมีลักษณะไงครับ ลักษณะความเหี่ยวเหี่ยวในเนื้อเหี่ยวฉ่ำนวลเห็นไหม ลักษณะความเหี่ยวของเนื้อพระเนี่ย และวรรณะสีวรรณะแบบนี้นะครับเพื่อน ไม่ค่อยจะพบเจอมากนักนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ค่อยนิยมมีพระเก๊ที่ทำกันนะครับส่วนมากอย่างที่ผมบอกนะไปทำแต่วรรณะสีแดงซะมากนะครับวรรณะสีแดง อ่าเพื่อนๆดูนะเรามาพูดถึงเนื้อหาสาระกันดีกว่านะครับ ลักษณะของน้ำว่านน้ำมันเห็นไหมที่งอกอยู่บนผิวเนื้อทับถมด้วยอะไรครับ ทับถมด้วยคราบรักด้วยเห็นไหมมีคราบรักด้วยนะครับคราบรักเนี่ยอาจจะลอกล่อนไปตอนที่เขาทา ทับพระแล้วก็ บรรจุกลุ่เอาไว้นะครับ เห็นไหมคราบรักที่ยังเหลืออยู่ก็ยังพอมีให้เห็นนะ เพื่อนดู คราบปูน ปูนมาจากไหนครับปูนก็มีมาจากในดินนะ อ่าดินนี่มี ในดินก็มีหินปูนนะพูดง่ายๆในดินเนี่ยก็มีหินปูน <coughs> แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าพระองค์นั้น จะเกิด ปูนงอกเยอะงอกน้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระองค์นั้นๆไปนะ <coughs> ถ้าพระแก่น้ำว่าน แก่ยางรักเคลือบรักไว้อย่างดีนะธรรมชาติปูน ที่จะงอก เลยงอกทับถมกับชั้น รักที่ทาไว้มันก็น้อยนะ แต่ส่วนบริเวณที่ลอกล่อนออกไปเพื่อนดูนะ ชั้นปูน นี่ชั้นรา ชั้นคราบกรุ <coughs> เห็นไหมฮะ บริเวณนี้ก็ยังมีคราบกรุที่ยังหลงเหลืออยู่เม็ดดินเม็ดทราย ที่เกาะติดอยู่ในเนื้อ เนี่ย เพื่อนดูนะบริเวณนี้ นี่บริเวณใบหูนะเห็นไหมฮะเนี่ย ก็จะมีชั้นคราบกรุที่ทับถมอยู่ เพื่อนๆดูลักษณะของเนื้อยุ่ยเห็นไหมฮะ เหี่ยวฉ่ำนวลไล่ชั้นเห็นไหมหลากหลายระดับซับซ้อนกันไปหมดเลย พระเกนะครับอ่ะมันทำไม่ได้ในลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆจำไว้เลยนะถ้าส่องพระเนื้อดินเนี่ยที่มีอายุการสร้างนับ อ่าสองร้อย สามร้อยปีสี่ห้าร้อยปีถึงสมัยกรุงอ่าสมัยสุโขทัยเลยขึ้นไปถึงอ่าอาณาจักรศรีวิชัยอาณาจักรธราวดีนะ ธรรมชาติของพระเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อดินดิบนะครับ การผุกร่อนการยุ่ยเนี่ยมันย่อมจะเกิดได้ง่าย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเป็นพระเนื้อดินดิบนะครับ ไม่ได้เป็นพระเนื้อดินเผา แล้วก็องค์ไหนที่อ่อนน้ำว่านอ่อนน้ำมันเนี่ยเนื้อดินจะผุยุ่ยได้ง่ายนะครับ ขึ้นอยู่กับอะไรด้วยครับ ปัจจัยอะไร ปัจจัย <coughs> พื้นที่ที่อยู่ด้วยนะครับ อาจจะจมน้ำท่วมขังอยู่เป็นเวลานานๆนะ อ่ามันก็กัดกร่อนเนื้อดินทำให้ผุพังไปตามกาลเวลา อันนี้ก็หลักการง่ายๆนะครับของพระกรุ บางองค์เนี่ยหน้าตาแทบจะไม่เห็นแล้ว ติ่งหูมืออะไรต่างๆ อาจจะแตกย่อยสลายผุพังไปตามกาลเวลาก็มีนะ แต่องค์นี้ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะ ยังมีครบทุกส่วนให้เรามองเห็นนะ ยกเว้นจมูก กับตาจมูกนะบริเวณหน้าใบหน้าเนี่ยแทบจะไม่ไม่หลงเหลืออยู่แล้วนะครับ แต่ก็พอเห็นพุทธศิลป์นะครับว่าเป็นพุทธศิลป์หน้าตาใบหูเอ่ยพระเกศเอ่ยนะเพื่อนดูเห็นไหมฮะก็ยังพอมีให้เห็นนะ ให้เราพิจารณาได้ เห็นเพื่อนดูนะ ดูชั้นเนื้อยุ่ย <coughs> ชั้นเนื้อยุ่ยเกิดจากอะไรครับ เกิดจากการกัดกร่อนของน้ำนะครับ กัดกร่อนของ ค่ากรดด่างต่างๆนะครับที่อยู่ในชั้นดิน ที่อยู่ในกรุเนี่ยเห็นไหมฮะ กัดกร่อนเนื้อพระยุ่ยผุพังไปนะครับ เห็นไหมบริเวณที่ มีน้ำมันน้ำว่านทับถมเนี่ยก็จะมีลักษณะความเหี่ยวฉ่ำนวล เห็นไหมฮะไล่ชั้นลงไป ลักษณะความเหี่ยวความยุ่ยต่างระดับกันเห็นไหมฮะความซับซ้อนของอ่าเนื้อพระเนี่ย นี่นะครับจุดที่เราจะพิจารณานะครับเพื่อนๆ <coughs> จุดที่เราจะพิจารณาว่าพระองค์เนี้ย ผ่านกาลเวลามาหรือเปล่านะครับ หรือเป็นพระที่ปรุงแต่งเพิ่มเติมสีลงไปนะ อ่าปรุงแต่งเพิ่มเติมสีลงไป ทำให้เราเนี่ยมอง พระได้ยากนะครับ พระแต่งสี พระ ที่เติมแต่งขึ้นมาเนี่ย เป็นพระเก๊เนี่ย ถ้าเราไม่พิจารณาให้ดีนะศึกษาให้ถ่องแท้เนี่ยเราอาจจะพลาดได้นะครับ เราอาจจะพลาดได้ เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกหนึ่งองค์นะ มาเปรียบเทียบไปดูพระเก๊ เห็นไหมพระเก๊ชุบน้ำมัน เนี่ยพระเก๊ สีสันวรรณะสีแดงเนี่ย พระเก๊ชุบน้ำมันเพื่อนดูนะเห็นไหม ลักษณะสีสันวรรณะของเนื้อ ธรรมชาติของเนื้อเพื่อนเห็นไหม เห็นไหม พระเนี่ยของเขาเนี่ย น้ำมันจะฉ่ำทั่วองค์เลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า อ่า ชุบน้ำมันมานะครับอ่าเนื้อดินก็เป็นสังเคราะห์นะครับ ดินเนี่ย ไม่ได้เป็นดินธรรมชาตินะครับ ไม่รู้เขาอะไรผสมลงไปนะแล้วก็ทาอะไรครับ <coughs> บริเวณดูเหมือนคราบกรุคราบรารักเนี่ย อ่าโปะโปะทับด้วยสารเคมีกาวอะไรสักอย่างนะครับเห็นไหม ปื้นแข็งๆเนี่ย ดูเหมือนว่าหลากหลายระดับแต่ที่จริงไม่ใช่นะไม่ใช่นะลักษณะแบบนี้เพื่อนพิจารณาดีนะ อ่าลักษณะการเกิดธรรมชาติของเนื้อพระแบบนี้ มันจะดูเป็น พูดง่ายๆโซนเดียวกันไปหมดเลยนะลักษณะความเหี่ยวความย่นไม่มีระดับชั้นนะไม่หลากหลายนะครับไม่หลากหลาย อ่าทำยังไงเนี้ยจะทำให้เหมือนพระที่มีอายุการสร้างมาหลายหลายร้อยปีเนี่ยมันทำยากนะครับทำยาก สีสันวรรณะทำได้พิมพ์ทำได้ตำหนิทำได้นะครับ <coughs> แต่ลักษณะการเกิด ที่ผ่านกาลเวลาของ พระแท้เนี่ยมันทำยาก มาดูนะว่าทำยากไงเพื่อนดูนะให้เพื่อนๆพิจารณานะว่า มันจะทำยากไง เพื่อนๆดูทำให้ชั้นน้ำมันน้ำว่านเห็นไหม งอกทับถมกันอยู่ก็เกิดอะไรครับเกิดลักษณะความเหี่ยวฉ่ำนวลในเนื้อ ไล่ชั้นลงมาเป็นชั้นเนื้ออะไรครับเป็นชั้นเนื้อยุ่ยเนื้อผุกร่อนก็ ยังซับซ้อนหลากหลายระดับเห็นไหม ไล่ชั้นลงมาข้างล่างอีกมีคราบปูนมีคราบรา มีคราบรักที่คราบกุที่ทับถมกันอยู่เห็นไหม เนี่ยใครจะมานั่งปรุงแต่งนะครับอ่าให้เกิดลักษณะแบบนี้อ่าพวกทำพระเก๊ผมถามเพื่อนๆอ่าคิดดูกันเอาเองว่าใครจะมานั่งปรุงแต่ง อ่าแต่งให้เนื้อพระกลายเป็นแบบนี้ลักษณะพื้นผิวเนี่ย อ่า หลากหลายระดับชั้นแบบนี้ ไม่มีนะครับไม่มีทำเก๊มันทำไม่ได้นะครับเราถึงใช้หลักการแบบนี้ <coughs> ลักษณะการดูพระกรุ อ่าเหี่ยวฉ่ำนวล แล้วก็ลักษณะความเหี่ยวต่างระดับชั้นกันการผุการกร่อน อ่าเนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับที่พระเก๊มันยังทำไม่ได้ ไม่มีใครนั่งเสียเวลาหรอกนะครับมานั่งแต่งแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยให้เหี่ยวให้ย่น ให้ผุให้พรุนอ่า คราบราคราบรักมาแต่งเติมคราบกรุมานั่งทำรายละเอียดแบบนี้ไม่มีทางนะครับมันทำไม่ได้ <coughs> อ่าเราถึงใช้หลักการดูใช้หลักการวิเคราะห์ด้วยหลักธรรมชาตินะครับหลัก ความเป็นจริง หลักวิทยาศาสตร์นะครับไม่ต้องมาไขปริศนานะครับ ไม่ต้องมาไขปริศนาตำหนิวัดพระนางพญานะครับเหมือนไอ้เต้ไอ้ตุ้ยบางคนนะ ขึ้นหัวข้อก็ไขปริศนาตำหนิ สมเด็จนางพญานะครับขี้โม้ทั้งเพนะครับอย่าไปเชื่อนะครับหลงเชื่อไม่ได้นะครับเราก็จะได้พระเก๊ เนี่ยถ้าเพื่อนมาเห็นเพื่อนๆเห็นพระแบบเนี้ย โอ้ตำหนิตรงพิมพ์ตรงเหมือนเดะเลยสีสันวรรณะก็เหมือนเลยโอ้แท้แท้แท้แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ ยังแยกแยะไม่ออกนะว่าแท้เก๊เป็นยังไงอ่าเพื่อนๆคิดดู <coughs> เพราะว่าอะไรเขาชี้ให้สอนให้ดูแต่ตำหนิ ไม่สอนบอกธรรมชาติวิทยาการเปลี่ยนแปลง สมดุลของเนื้อพระ ว่ามวลสาร ในพระนางพญาเขาผสมอะไรลงไปบ้างนะครับวิวัฒนาการในการเกิดเมื่อพระผ่านระยะเวลาไปนานๆพระอยู่ในดินอยู่ในกรุเจอสภาพน้ำ บางวันร้อนบางวันแห้งเนี่ย การเปลี่ยนสภาพของเนื้อดินดิบเนี่ยเปลี่ยนไปในในทางทิศทางใดนะการเกิดต่างๆเราต้องศึกษาแบบนี้นะ เมื่อเรารู้อายุพระเนี่ยว่าสร้างมาตั้งสี่ร้อย ห้าร้อยปีเนี่ย เป็นไปไม่ได้หรอครับ มันจะเป็นไปได้ไงพระอยู่ในดินเนี่ยจมจมน้ำจมโคลนจมตมเนี่ย มันจะไม่ผุไม่กร่อนไม่สึกไม่หลอเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับธรรมชาติมันก็ต้องเกิดนะครับธรรมชาติเหล่านี้เพื่อนคิดดูนะ อ่าธรรมชาติเหล่านี้เห็นไหม อ่าดูให้ดี นูนมนเหี่ยวฉ่ำนวลเห็นไหมลักษณะความเหี่ยวเหี่ยวในเนื้อ ปะปนน้ำว่านน้ำมัน คราบรัก นะ เห็นไหมงอกทับถมปะปนกันอยู่พอไล่ชั้นลงมาชั้นผุกร่อนชั้นเนื้อยุ่ยเห็นไหมเนี่ย หลากหลายระดับซับซ้อน <coughs> เนี่ยพระเก๊มันทำไม่ได้เพราะสาเหตุนี้ครับชั้นปูนเห็นไหมที่งอกมาจาก อ่าเนื้อพระที่อยู่ในดิน ที่เกาะที่ทับถมเห็นไหมหลากหลายระดับเพื่อนๆดู อ่าพอมาดูด้าน บริเวณนี้นะ เพื่อนดู
ก็เริ่มย้ายเข้ามาอยู่ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ส่วนเรานั้นก็ยังคงอยู่ที่สมุทรปราการเพราะว่าต้องเรียนหนังสืออยู่ที่นั่น แต่เรานั้นก็คุยกันไปไปมามา
นี่เพื่อนดูบริเวณพระเกศ
แม่กับพ่อของเรานั้นก็ทำธุรกิจส่งออก เลยทำชั้นล่าง
เห็นไหมบริเวณพระเกศเนี่ย
นี้นั้นเป็นออฟฟิศ
เหี่ยวฉ่ำนวลเห็นไหมน้ำมันอยู่บนสันปะปนอยู่กับน้ำว่านที่งอกทับถมมาไล่ชั้นลงมาข้างล่างก็เป็นชั้นเนื้อยุ่ยเห็นไหมฮะชั้นคราบกูคราบปูนที่ทับถมกันอยู่บริเวณเนี้ย อ่าถ้าได้ส่ององค์จริงเพื่อนๆจะเข้าใจนะ อ่าเพื่อนจะเข้าใจใช้กล้องที่มีกำลังขยายเยอะเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้าใจนะครับว่าอ่าความเหี่ยวในเนื้อ เหี่ยวยังไงเหี่ยวซับซ้อนนะครับคราบรักคราบปูนที่เกาะอยู่คราบรานะครับที่เป็นธรรมชาตินั้นเป็นยังไงนะฮะ แล้วเพื่อนดูบริเวณหน้าอกไล่ลงมาเห็นไหมเนี่ย ความเหี่ยวที่มีความหลากหลายเนื้อยุ่ยเห็นไหมแต่ละจุดสูงต่ำ อ่าซับซ้อนกันไปหมดเลยธรรมชาติเหล่านี้นะ ใครจะมาปรุงแต่งใครจะมานั่งทำเกนะครับ เนี่ย ต้องการเวลานะครับเพื่อนการเวลาถึงจะเปลี่ยนสภาพพระเนี่ยให้กลายเป็นแบบนี้ได้นะครับเพื่อนจำผมไว้เลยนะถ้าเพื่อนๆมีพระแบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับพิจารณาดูแท้แน่นอนนะครับแท้แน่นอน <coughs> พระนางพญาเนี่ยมีคนการค้นพบเป็นจำนวนมากและมีอยู่หลากหลายแม่พิมพ์นะอ่าเราก็มีโอกาสนะครับเพื่อนมีโอกาสที่จะ ได้พระแท้มาครอบครองนะครับถ้าเราศึกษาให้เป็นนะอ่ามันดู ท่านอาจารย์ที่เขา อ่าบรรยายเรื่อง อ่าวิชาการบรรยายเรื่อง การเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของวัสดุชนิดนั้นๆที่เรามาทำพระนะครับเราก็ต้องเข้าใจด้วยเนื้อดินดิบเนื้อดินเผานะ อ่า มาทีนี้เรามาดูด้านหลัง อ่ามาดูด้านหลังก่อน ด้านหลังก็ยังมีรอยนิ้วมือให้เราเห็นนะครับ ให้เราเห็นด้านหลังเนี่ย
เดี๋ยวคืนนี้นั้นแม่จะ
เนี่ยเพื่อนดู
เดี๋ยวคืนนี้แม่จะลงมานอนที่ห้องตามที่ชั้นที่สองก่อน เราก็โอเค เราก็โอเคโอเคเดี๋ยวคืนนี้
อ่า เพื่อนดูด้านหลังเห็นไหมฮะ
พอวันรุ่งขึ้นเราไปโรงเรียนปุ๊บ
เม็ดน้ำว่าน เห็นไหมฮะนี่เม็ดน้ำว่าน
ก็รีบ จะรีบไปหาแม่
ที่งอกเห็นไหมฮะ
ไปถึงเราก็เจอแม่
เป็นเม็ดเห็นไหมเนี่ย
เมาหมอยเรื่อง
เนี่ย <coughs> บริเวณนี้ก็เป็นชั้นเนื้อยุ่ยเห็นไหมฮะเป็นชั้นเนื้อยุ่ยเป็นชั้นปูน
เมาหมอยเรื่อง
แล้วพระเก๊เพื่อนไอ้พวกที่ทำพระเก๊มันจะมานั่งทำได้ไง
กันเลยทีเดียว
อ่ามาตกแต่งไงผมถามเนี่ยไอ้พื้นผิวแบบเนี้ย
กับแม่
มันจะมานั่งตกแต่งตกแต่งไงฮะให้ความหลากหลาย อ่าความเหี่ยวความซับซ้อนหลากหลายระดับแบบเนี้ยผมถามมันทำด้วยวิธีไหนอ่าไอ้พวกเซียนสมาคมพระเก๊ทั้งหลายที่มันบอกว่าแบบนี้เก๊แบบนี้อ่าผิดพิมพ์อะไรต่างๆของพวกมัน
ให้ฟังว่า
มันอธิบายหน่อยครับอ่า
ลงไปยังประตูหน้าบ้าน
ไอ้เพชรท่าพระจันทร์อะไรต่างๆไอ้เพชรไอ้เทิกอะไรเนี่ย
เราออกจาก
มาอธิบายหน่อยนะ
ออกจากใน
ถ้ามันอธิบายได้วิธีการทำพระเก๊
ค่อนข้างที่จะเยอะ
มันยังอธิบายไม่ได้นะครับพระเก๊มันพวกทำพระเก๊ดับห้าดาวหกดาว มันยังทำไม่ได้เลยนะครับอ่า
ก็เห็นว่า
ให้เกิดด้วยกลไกตามธรรมชาติและกาลเวลาเนี่ย
แม่ก็ได้เดินขึ้นไปบนชั้น
มันจะทำได้ยังไงครับมันทำได้เฉพาะพิมพ์ทรงกับตำหนิสีสันวรรณะแค่นั้นเองครับ
ก็เริ่มง่วงๆแม่ก็
อ่ามาดูต่อนะครับเพื่อนดูเห็นไหม
แม่บอกว่ารู้สึก
บริเวณนี้
ไปได้ไม่นาน
เห็นไหม
ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุด
เหี่ยวบริเวณนี้เหี่ยวเห็นไหม หลากหลายระดับไหมครับ
เหมือนกับเป็นชุดนอน
เนี่ยด้านบนเห็นไหมมีชั้นรัก
ว่าช่วย
ชั้นน้ำมันชั้นน้ำว่านเห็นไหม
เราก็ถามไปว่า
งอกทับถมปะปนกัน
ตายแล้วหรอ
เห็นไหมไล่ลงมาเรื่อยๆหลากหลายระดับไหมครับความเหี่ยวความย่น อ่าความผุพรุนหลากหลายระดับนะครับเห็นไหม พระเก๊มันทำไม่ได้หรอกนะครับลักษณะแบบนี้นะครับบ่งบอกถึงว่าพระองค์นั้นๆมีอายุการสร้างที่ผ่านกาลเวลามานะครับเพื่อนที่ผ่านกาลเวลามา <coughs> อ่าทีนี้เรามาดูด้านข้างเห็นไหมด้านข้าง ชั้นน้ำมันชั้นน้ำว่านที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับเห็นไหมที่งอกทับถมอยู่บนยอดน้ำมันกับน้ำว่าน เห็นไหมจะอยู่บนที่พื้นที่สูงเสมอ เห็นไหม บางส่วนที่ อ่าลอกร่อนผุกร่อนออกไป
แม่เรา
ก็จะเป็นชั้นปูนชั้นเนื้อยุ่ยเห็นไหม
ก็ต้องนอน
อ่าชั้นเนื้อดิน
แม่บอกว่าพยายาม
ชั้นปูนเห็นไหมที่งอกทับถมคละกันไปอย่างที่ผมบอกนะรอยตัดเนี่ย อันนี้ถือว่าตัดร่อง
ไปที่ปลายเตียง
ไม่ลึกเท่าไหร่เห็นไหมรอยตัด
เหมือนเท้านั้นจะจีบ
นี่เส้นรอยตัด
อยากเข้า
ในรูนะเนี่ย เพื่อนๆในรูเหล่านี้สำคัญ
พยายาม
มันจะ
เท้าไปอีกรอบ
บ่งบอกความเก่ายังไงบ่งบอกความเก่าว่าคราบต่างๆที่ยังไม่ล้างออกที่ยังไม่โดนทำความสะอาดออกที่ทับถมในรูเล็กๆเหล่านี้ถ้าเราใช้กล้องกำลังขยายสูงเนี่ย เราจะเห็นชัดเจนนะครับว่าธรรมชาติที่ผ่านกาลเวลาที่ทับถมอยู่ชั้นรักชั้นราคราบดินกรวดอะไรต่างๆ ปะปนอยู่ในรูรูพรุนเหล่านี้เยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะมากมาดูด้านฐาน
ของเรานั้นกระโดด
ด้านล่างเพื่อนดู
รีบวิ่ง ลงบันไดมาอยู่ที่ชั้นที่สอง เข้าห้องทำงานปิดประตูเปิดไฟทุกดวงในห้องเลย แม่บอกนึก แม่บอกว่านึกว่าหัวใจนั้นจะวายตายตรงนั้นแล้ว ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันเลยว่าจะมาเจอมาพบเข้าแบบจะจะจะมาเจอกันแบบจะจะแบบนี้
เนี่ยเพื่อนดูพอมาดูด้าน ด้านฐาน
พอแม่ของเรานั้นรวบรวมสติได้
เห็นไหม รอยตัดรอยเลื่อนของเม็ดมวลสารที่หลุดออกไปเนี่ยเนี่ยในรูเหล่านี้นะเพื่อนในรูเหล่านี้ ที่เราจะมองเห็นธรรมชาติของ อ่า คราบดินคราบกุธรรมชาติของอ่าพระ
ใครฟังแล้วก็อยากเข้าไปสัมภาษณ์มากเพราะว่า
ธรรมชาติความเก่าที่ยังหลงเหลืออยู่นะในรูปรุ่นเหล่านี้นะ
ก็ต้องอยู่
เห็นไหมรอยตัด
แน่
ด้านล่างเพื่อนดูนะคราบ
บอกไว้ก่อนเลยว่า
ต่างๆหลากหลายระดับแล้วก็เยอะแยะไปหมดเลย
บอกไว้ก่อนเลย บอกไว้ก่อน
เยอะแยะไปหมดเพื่อนดูเห็นไหมเนี่ย
ตอนแม่ของเราอยู่ที่สมุทรปราการแม่ของเราก็เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน
นี่ สะท้อนแสงไฟเพื่อนเห็นหน่อยเห็นไหมครับ
แล้วแม่นั้นเป็นคนที่
อ่าด้านฐานนี่
กลัวผี
ทั้งชั้นราชั้นรักชั้นปูน <coughs> งอกทับถมกันเต็มไปหมดเลยผมถามพระเก๊มันมานั่งปรุงแต่งไงอ่า แต่งให้คราบรักคราบราคราบน้ำว่านคราบน้ำมัน
แม่ เพราะว่าก่อนหน้านั้นแม่ของเรานั้น
อ่า ที่ผสมปนเปกันไปหลากหลายระดับมากเพื่อนดู
เจอตัวพ่อของเรา
เนี่ยมันจะทำเก๊ได้ไง
มาพูดคุย
มันทำเก๊ไม่ได้นะครับเมื่อมันทำเก๊ไม่ได้
แต่แม่เรานั้นยังไม่รู้เลยว่า
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูพระที่เขาทำเก๊
แต่พอมารู้แม่ของเรานี้ก็อึ้งๆไปเลย
นี่ เนี่ย ใต้ฐานพระเก๊ที่เขาทำเขาทำอะไรครับ
แล้วแม่นั้นเป็นคนที่
นี่ดู
แล้วแม่นั้นจะบอก
เขาเอาอะไร
ไม่กลัว
ไม่รู้เหมือนกันนะรอยตัดรอยขูด
ก็คือยังกลัว
เขาเอาอะไรสารเคมีเอาน้ำยาอะไรมาทาทับไว้แล้วก็เอาคราบกุเก๊ๆ
เรานั้นเพิ่งเจอพ่อ
คราบดินมาทาทับ
เพิ่งเจอพ่อ
เห็นไหมก็มีแต่คราบดินกุ
ที่ตามมาพูด
มีแต่คราบดินไม่ใช่คราบกุนะทำเหมือนคราบดินกุแต่มีแต่คราบดินเท่านั้นที่ทับถมอยู่เห็นไหม
แต่พอมารู้ก็เล่นเอาแม่ของเรานั้น
อ่า ชั้นน้ำว่านชั้นน้ำมันไม่มีเลยนะไม่มีเลยเห็นไหม
คืนนั้น เรานอนอยู่คืน
ไม่หลากหลายไม่ซับซ้อนความเหี่ยวในเนื้อก็ไม่ซับซ้อนนะ
จะยอมรับว่านอนไม่ค่อยหลับ
เห็นไหมครับ นี่ธรรมชาติของพระเก๊
แม้แต่จะดูก็ชีเราก็ยังไม่กล้าเลย
อ่า
แต่หลังจากเหตุการณ์แต่หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นต้นมา แม่เรานั้นก็เจอมาเรื่อยๆจนแม่นั้นเอ่ยปากว่า
นี่เพื่อนๆมาดูพระแท้
ถ้ากิ๊กจะอยู่แบบนี้ก็อย่ามาให้เจอ
เห็นไหม ธรรมชาติหลากหลายไหมครับเห็นไหมครับความแตกต่าง
ลูก แม่กลัว กลัวว่าตัวเอง
เนี่ยที่เราพิจารณาได้ง่ายนะครับ
ก่อน
ว่าความแตกต่างระหว่างแท้กับเก๊เนี่ยธรรมชาติที่หลงเหลืออยู่เนี่ยลักษณะการเกิดเนี่ย อ่าเห็นไหมมันมีอะไรบ้างเนี่ย เราก็จะเข้าใจนะครับแล้วเราก็จะเข้าใจว่า
พ่อ เจอเรื่องนี้ด้วยแต่ดูเหมือนว่าเขา
อ่า ธรรมชาติพระองค์นี้แบบนี้เนี่ย
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าก่อนหน้าที่จะย้ายเข้ามาอยู่
เนี่ยเพื่อนดูเห็นไหม ด้านข้าง น้ำมันน้ำว่านที่งอกที่ยังเหลืออยู่เพื่อนดูไล่ลงไปก็เป็นชั้นเนื้อยุ่ย
ก็ เจออะไรแปลกๆ ทำเป็นไม่สนใจเพราะว่าไม่เคยมาให้เห็นแบบนี้เพราะว่าเขานั้นเพราะว่าไม่เคยมาให้เห็น
เนี่ย เนี่ยเพื่อนดูเห็นไหมน้ำมันอยู่บนพื้นที่สูงเสมอเห็นไหมครับปะปนอยู่กับน้ำว่าน
เราไม่เคยมาให้ มาสักที
เห็นไหมนี่ ส่วนที่มีน้ำมันมีน้ำว่านส่วนที่ไม่มีก็เป็นชั้นปูนเป็นชั้นดินเห็นไหมเป็นชั้นเนื้อด้านใน
พอมาถึงต้น พอมาถึงต้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ เราก็ย้ายมาอยู่กับแม่แบบเต็ม
เห็นไหมครับ มันจะแต่งยังไง อ่าส่วนมากถ้ามันทำ
เรา ชั้นสอง
พระชุบน้ำมันมันก็ชุบทั้งองค์ไปเลยนะครับลักษณะการงอกของน้ำมันจะไม่เป็นสัดเป็นส่วน
เรียบร้อย
แบบนี้นะครับอ่าเหมือนของแท้นะครับพูดง่ายๆเนี่ย
และแล้วครั้งแรกที่เราได้
พระเก๊นี่คือมันชุบน้ำมัน ฉ่ำไปทั่วองค์ไปเลยนะครับอ่าวิธีทำพระเก๊
และแล้วครั้งแรกที่เราได้ทำ
ของเขานะ
กับเรื่องเหนือธรรมชาติก็เกิด
แต่พระแท้ที่เกิดด้วยกลไกทำธรรมชาติ
เรานอนอยู่ได้ประมาณสอง
มันก็เป็นสัดเป็นส่วนเห็นไหมฮะไม่ฉ่ำเกลอะไม่มั่วซั่ว
ก็ยังเกิด
พูดง่ายๆเห็นไหมครับ
เหตุการณ์ ปกติอยู่
และวันนะแบบนี้นะครับเพื่อน <coughs> วันนะแบบนี้พระเก๊นะ
ก็ไปคุย
เนื้อเนื้อแบบนี้ไม่ค่อยจะเห็นนะไม่ค่อยจะเจอ น้อยมากครับส่วนมากเขาจะไปทำเก๊กันวันนะสีแดงนะครับวันนะสีแดง
ซึ่งก็เป็นห้องทำงานแม่เรา เปิด
ดูพุทธศิลป์กันหน่อยนะพุทธศิลป์พิมพ์อกนูน
เคาะเคาะ
นั่งปางมารวิชัยเหมือนกันนะ
เคาะประตู
เพื่อนๆดูมือเห็นไหมแกะได้เรียวแหลมมาก
เคาะ
พิมพ์นี้เรียวแหลมโค้งสะบัดเห็นไหมสวยมาก
ก็ถามว่า
สังกติ
ปิดประตูเหล็กไว้หรือเปล่า
จาก บ่า หัวไหล่ทางด้านซ้ายมือของพระขวามือเราเห็นไหมลากพาดลงมาจนถึงใต้รักแร้ด้านขวามือขององค์พระ
เรา สงสัย แฟนเราชื่อว่าเอ
มือเห็นไหมวางประทับบนเข่าปางมารวิชัย
แต่เงียบ
เห็นไหมใบหน้า
ก็เลยเดินไปเปิดเองเลย
กลมนูน อ่าเหมือน
มันคือ
วงรีนูนๆนะพระเกศหูด้านสองข้างก็มีครบเห็นไหม
เฮ้ย เปล่า
เห็นไหมนี่ใบหูมีครบ พระองค์พิมพ์องค์นี้นะ
เราก็บอกว่าเราก็ออก
อกนูนใหญ่ถือว่าพุทธศิลป์ก็
แล้วเราก็บอกว่า
ยังมีครบให้เรามองและก็พิจารณานะครับ
ใช่ไหม
เห็นไหมครับ
แม่เราก็บอกว่าเอา
ถามว่ายังสมบูรณ์แบบไหมก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับถือว่า
พอเรา เสียงเคาะก็ได้ดัง
เพราะว่าอะไรครับชั้นรักชั้น
นั้นดังแบบแรง
คราบต่างๆเนี่ย
เป็นเสียงดัง
คราบน้ำบงน้ำว่านชั้นน้ำมันเนี่ย
คือเรานั้นขน
ก็มีแค่บางสัตว์บางส่วนส่วนที่เหลือก็ผุกร่อนย่อยสลายไปตามกาลเวลาที่ตอนที่อยู่ในกรุนะครับ
จากโต๊ะ แล้วก็เดินไป
เนี่ยเพื่อนดูนะฮะแต่พระแบบนี้นะครับถือว่าเป็นพระธรรมชาติที่ดูง่ายนะครับเป็นพระแท้ที่ดูง่ายเพื่อนจำไว้เลยนะครับธรรมชาติแบบนี้นะครับ
ก็ได้เดิน ล็อก แล้วบอกว่าแล้วก็บอกแบบติดตลกว่า
อย่าไปเชื่อไอเซียนสมาคมนะครับทุกคนนะที่มันชี้ตำหนิอย่าไปเชื่อถือนะครับ
ญาติ
อ่าอย่าไปเชื่อถือ เพราะตำหนิเนี่ยไม่สามารถสอนอะไรเราได้อะไรเราได้เลยนะฮะ
เดินกลับมาโต๊ะเลย
ตำหนิเนี่ย ไอ้ที่ชี้ตำหนิไขปริศนาตำหนิกันเนี่ย
ปัง ด้วยเสียงบิดลูกบิด
ไม่ได้มีความรู้อะไรเลย
คือบิดไปบิดมา
อ่าเพื่อนๆที่เคยเข้าไปดูเนี่ยเคยเข้าไปฟังเขาชี้ตำหนิ
เรากำลัง
ผมถามหน่อยเพื่อนๆ
เรากำลัง
เคยได้ความรู้อะไรไหมครับแล้วพระที่เพื่อนๆส่องเพื่อนๆส่องหาเนี่ย
หลวงพ่อโตแน่
ผมถามหน่อยเคยเจอบ้างไหมครับไอ้ตำหนิที่มันชี้ตรงกับของมัน
ว่า หัวลุกมันเป็นยังไง
มันมีเฉพาะพระมันนะครับแล้วก็มันเอามาทำเป็นตัวอย่างสอนคนโน้นคนนี้
พูดไม่
ต้องเป็นแบบนี้ต้องตำหนิเหมือนของมันที่มันลงปกหนังสือที่มันชี้เท่านั้น
แต่เขา
อ่ามันถึงจะการันตีให้ว่าเป็นพระแท้
พรุ่งนี้ให้ลูกสาวตัก
เพราะมันดูเป็นอยู่แค่นั้นนะครับ
เท่านั้นแหละทุกอย่าง
มันดูธรรมชาติพระไม่เป็นนะไอ้พวกนี้นะ
เราจากที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่อง
ไอ้พวกกะโหลกกะลานะครับพูดง่ายๆไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะไม่ต้องมาร้องเรียนปิดช่อง
ต้องหันกลับ มาเชื่อ
กูอีกนะฮะ
กลับหันมาเชื่อแบบ
พอเขาพูดเรื่องจริง
กลับหัน
มันรับกันไม่ได้นะครับมันรับกันไม่ได้
ร้อยรูปแบบ
พูดง่ายๆพวกมันจะเสียเรตติ้งเสียเครดิตเสีย
กลับหัน
บ้าบออะไรของมันก็ไม่รู้นะ
ร้อยเลย เพื่อนเราทุก
ให้คนไปร้องเรียนช่อง YouTube นะอ่า ยื่นหนังสือไปเพื่อนคิดดูดิ
เราก็จะเล่า
ผมไม่อยากพูดคำหยาบอีกนะฮะ ไอ้พวกตระกูลท่าทั้งหลายนะครับ
เรา
เราศึกษาพระเฉพาะสายใครสายมันนะแต่ที่เราศึกษาเนี่ยวิธีแบบนี้นะครับเพื่อนผมจะบอกให้เป็นวิธีศึกษาที่สากลนะครับอ่า
จากนั้นก็มีเรื่องให้เรา
การศึกษาด้วยหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยหลักความเป็นจริงเนี่ย
เราย้ายมา
อันดับแรกนะครับถ้าเป็นพระนดินสมมติอ่านี่เป็นพระนางพญาเราต้องรู้อะไรครับรู้อายุการสร้างอ่าสร้างในปีพศใด พระองค์นี้มีอายุกี่ร้อยปีแล้วนะครับสองนะครับ อ่ามวลสารก็คือเนื้อดินดิบ
เราก็คือ
เนื้อดินครับมวลสารเป็นเนื้อดิน
เดินลง
อ่าวันนะสีอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับพระที่เราส่อง
ว่า
<coughs> ขออภัยฮะ อ่า ต่อไป ในพระเนี่ยในเนื้อดินเนี่ยเขาผสมมวลสารอะไรไปบ้างนะครับในการปั้นเนื้อก็มีน้ำมันมีน้ำว่าน
ซื้อโรตี
มวลสารเม็ดกรวดทรายอะไรต่างๆว่านดอกมะกงมะขามอะไรต่างๆนะครับ เขาผสมลงไปเมื่อกดพระเสร็จบางองค์เขาก็จะทาทับยางรักเอาไว้ บางองค์ก็อาจจะหลุดล่อนไปแล้วบางองค์ก็อาจจะทาบางๆอ่าบางองค์ก็อาจจะเจ้าของอาจจะมาทายางรักทีหลังตอนที่ขุดพบตอนเสด็จพ่อรอห้าเสด็จก็ได้นะครับ
ฝากซื้อ คือบันไดมัน
แต่ส่วนมากน้ำว่านกับน้ำมันเนี่ย เขาใช้แน่นอนนะครับตอนที่ปั้นเนื้อเนี่ย
มันก็ คือ
ตอนที่กดพระเนี่ย
จะตกกันสามชั้น
ถ้าเขาไม่ได้ใช้แล้วชั้นน้ำมันชั้นน้ำว่านเหล่านี้มาจากไหนนะครับอ่ามันก็มาจากตอนที่เขาสร้างพระไงครับ
ไปจาก
อ่าเราก็ต้องพิจารณาหลักการเหล่านี้ให้หมด
ชั้นที่สาม
<coughs> ที่เหลือเราก็มาดูอะไรครับดูธรรมชาติการเกิดของเนื้อ อ่า
เราก็ได้ตะโกนขึ้นไปแบบ
สอง
ดังมาก
นะครับอ่าอีกอีกอย่างหนึ่งครับ แหล่งที่พระอยู่นะครับอยู่ในพื้นที่แห้งอยู่ในพื้นที่เปียกอ่าปัจจัยเหล่านี้นะครับมีผลหมดนะครับทำให้เราพิจารณาพระนี่ได้
จากราวบันได
อ่า ไม่ใช่ว่าพระอยู่ในพื้นที่แห้งไม่เคยสัมผัสน้ำเลย
มาจากราว
อ่าแต่มีคราบกรุคราบน้ำเต็มไปหมดมันก็ขัดแย้งกันนะครับมันก็ขัดแย้งกัน
เราแบบว่า
อ่า แต่พระกรุนะครับส่วนมากไม่ว่าอยู่ในไหอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าผ่านเวลามาตั้ง
แบบว่า
สี่ร้อย ห้าร้อย ปีนะครับน้ำท่วมหนักต่างๆเนี่ยดินเนี่ยในน้ำมันมีดินตลอดมันสามารถซึมเข้าไปได้หมดนะทำให้พระเนี่ยเกิดคราบกรุเกิดการผุกร่อนได้หมดนะครับ นั่นคือธรรมชาติของพระกรุนะครับ
เราวิ่ง
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้นำพระนางพญานะครับพิมพ์อกหนุนใหญ่
ช่วยด้วย
อ่ากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
เราร้อง
สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ตีหลุดไปเลย
ก็นำให้เพื่อนร่วมกันรับชมนะครับแล้วก็ศึกษาไปด้วยกัน
แค่
อ่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะมีความรู้อยู่แล้วนะครับ อ่าที่ผมมาอธิบายก็แค่นำตัวอย่างพระนะครับ แล้วก็
บ้าบอตรงนั้นไม่ได้
หลักการเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราใช้ศึกษาพระเนี่ย
ก็ร่างไป วันนั้นสุดๆเราเรา
มาแชร์เพื่อนๆเป็นแนวทางเล็กน้อยๆนะครับก็แชร์ประสบการณ์กันไปนะครับ
แม่เราวิ่ง ก็วิ่งมา
เราทำเพื่ออะไร เราทำเพื่อ
แล้วก็มีพูดกับแม่
เผยแผ่พุทธศาสนานะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อ
ที่ลั่นไหล
โปรโมทขายเหมือนคนอื่นนะ
สรุปแล้วก็
ที่พูดปุ๊บต้องราคาเท่านั้นเท่านี้นะฮะสิบล้านอัพสี่ห้าล้านหาเหวอะไรต่างๆพวกมันปล่อยมันเถอะ
แฟนเราก็ขับ แม่แม่แต่
ตายไปมันก็เอาอะไรไปไม่ได้นะครับเพื่อน ไม่มีใครเอาอะไรไปได้นะครับ
แล้วก็กระเพาะปลา
แม้เถ้ากระดูกอะไรก็เอาไปไม่ได้นะครับอย่าไปยึดติดกับมันมากนะครับ อ่าพระแท้ก็สามารถหาได้นะครับ หลักหมื่น
เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้เรา
หลักพัน อยู่ที่เรานะจะมองเป็นหรือไม่เป็นแค่นั้นเองนะครับ
ว่า ทำบุญบ้านแบบ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
สนุก
ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ
สามเลย
ก็ขอให้เพื่อนทุกท่านนะฮะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกคนเลยนะครับ โชคอันประเสริฐไม่เท่ากับเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ถ้าเราไม่เจ็บไม่ป่วยนี่คือลาภอันประเสริฐนะครับเพื่อน
ก็จะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
เท้า มี